Tech on time กลับมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตความเป็นไปในโลก ไอ ที หลายๆท่านคงรู้จักและใช้ Social Network กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Pinterest บางตัวก็เป็นที่นิยม แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ค่อยๆหายไปอย่าง High Five นั่นเอง ส่วน Social Network ของ Google อย่าง Google Plus ก็ดูจากในประเทศไทยดูเหมือนว่าความนิยมนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ความจริงนะครับก่อนหน้านี้ทาง Google เองนั้นก็มีเว็บแนว Social Network หลายตัว อย่างเช่น Google Friend Connect และ Google Buzz ซึ่งก็ได้เปิดตัวไปแล้ว อีกหนึ่งตัวก็คือ Orkut เจ้าตัวนี้นะครับเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมปี สองพันสี่ นู่นเลยครับ จนถึงวันนี้ก็ให้บริการมาครบ สิบ ปีแล้วล่ะ จริงๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากสำหรับชาวบราซิลและก็อินเดีย แต่ล่าสุด Google ประกาศผ่านทางบล็อกของเว็บ Orkut ว่าจะปิดให้บริการภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้ว ตอนนี้ก็ได้หยุดรับสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ที่ใช้บริการที่ต้องการเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เคยโพสต์ไว้ สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ผ่านทางบริการของ Google Takeout ได้นั่นเอง ซึ่งก็มีจนถึงปี สองพันสิบหก ครับ ติดตามกันดีๆนะครับ เพราะว่ากระแสต่างๆ บนโลกโซเชียลนั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างว่าล่ะครับ หาความแน่นอนไม่ได้หรอกครับกับคำว่ากระแส <laughs> จริงไหมครับ Tech on time.